เดี๋ยวพามาชม
ผสม เหยื่อ
สูตรผสมเหยื่อตกปลาชิงหลิวนะฮะเป็นเหยื่อรำหอมนะครับ
มีอะไร รำสด
มีส่วนผสม
เออ
ของ รำนะครับรำสด 2 กิโลแล้วก็
คุกกี้
เป็นผงคุกกี้บด
กับอีกอันนึง
1 ถุงนะครับ แล้วก็จะใส่ไอ้อะไรนะ คือมะพร้าวอบแห้งนะฮะอีก 2 กำมือถ้าใส่เยอะเนี่ย
แห้ง 2 กำมือ
มันจะติดเป็นพวกปลาตะเพียนซะมากกว่านะครับ
ไปเดี๋ยวติดตามผมนะครับ
อันนี้เราจะทำไปตกปลานิลนะฮะ
วันอาทิตย์นี้
เดี๋ยวไปชมกัน
ออกหมาย
วันอาทิตย์นี้นะครับ แต่ เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนตกมาให้ชมนะครับ จะมีแค่บรรยากาศรอบๆบ่อแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้เรามาตกที่ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ เป็นบ่อเหมาปลานิลแต่วันนี้เสียดาย ที่ปลามันลอยตัวนะครับ มันไม่กิน มันไม่กินเหยื่อใต้น้ำนะครับ แต่เหยื่อก็หอมดี ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับ ท้องฟ้าเปิด เสียดายที่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนปลากินให้ดูนะครับ ก็ได้มานิดหน่อย10น่าจะ15โล16โลประมาณนี้ครับ ปลาก็ไซส์5 6 7 ขีดนะครับ พอได้ชม พอได้กิน <laughs> เดี๋ยวส่วนทริปหน้าเราจะไปออกหมายที่ไหน เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ชมนะครับ ขอบคุณครับ